สวัสดีครับพบกับจอมลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม <laughs> ดุกดิกให้ครับ ลุงมุก ไม่รู้ได้ตัวได้มาครับดุกดิกสงสัยอืม อืม
มันก็จะเห่าโพด
เอาเอา <laughs> เกือบตกแคลไปเกือบตกเตียง
มันเห่าเยอะว่ะมันเห่าเยอะฉันไม่โอเค
อืม กลางหน้าบ้านก็หยอกไอ้มู่กันครับ <laughs> มู่โวยวายครับลุงเดียเลยเดินออกมาทางนี้ครับ มู่น้องมันไม่เคยเห็นครับ เดี๋ยวมาอัปเดตห้องน้ำให้ เอฟ ซี ดู อืม เช้านี้นะครับวันที่สี่ก่อนเริ่มงาน ก่อนเริ่มงาน วันนี้ได้ประมาณไหนนะครับวันนี้ทำเห็นไหมครับถ้าว่า เอฟ ซี คนนี้เป็นช่างก็น่าจะเข้าใจครับ เข้าใจมาว่าลุงเดียแหละ เพราะเมื่อวานลุงเดียคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่อ๋อ ก็ทำแบบนี้ อืมครับ ทำแบบมาตรฐานเลยครับ สมราคา สมราคาครับผม แล้วก็สมกับที่ทำห้องน้ำให้บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับให้บ้านพ่อน้อยแม่น้อยครับโอเคครับมาตรฐาน นะครับ แม้แต่โซ่ก็จ่ายเล็ก ปลองเล็กคออย่างดีเลยเนาะ นะครับ อืม นี่ครับ แม้แต่เล็กเส้นก็ดูครับนี่เส้นใหญ่นะครับ ไม่ใช่นวดกุ้งนะครับ แต่ภาษาใต้ก็คือจะทำมาต้านจับจึกเลยครับ ช่างดึงก็ไม่ลม ก็ไม่ปัง <laughs> คิดว่านะครับ คือทำมาต้านจริงๆครับ ยอมรับกับสมราคา สมกับที่ว่าอืม ก็ไว้วางใจนะลูกค้าไว้วางใจครับ มาตรฐานกับทีมงาน เงียจาง เจ๊จำปีวันหนึ่งงานแก สามสี่ทีนะครับเมื่อวานวิ่งสามสี่ทีนะครับผม ก็เนาะ คนคนทำงานนะครับออกมามีคุณภาพใครๆก็ อยากจ้างนะครับผมเพราะว่าเขาคล้องแบบนี้นะครับ เขาเสียตังค์แล้วเขาก็อยากได้ของดีมันเป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่ใช่เขานึกถึงเราครับ นึกถึงลุงเดียวเหมือนกันครับเมื่อเราเสียตังค์แล้วเราก็อยากได้ของดีมีคุณภาพ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เมื่อวานก็ถ่ายบนยอดเขาเอเวอเรสต์ <laughs> บาวิซัน คือความคิดโรงเรียน โรงเรียนคิดว่า ก็จะใช้เป็นข้างบนเป็นเป็นคานเป็นโครงเหล็ก แต่นี่เขาล่อ ล่อคานเลยครับ มาตรฐานเข้าไปอีก แต่ถ้าเมื่อก่อนที่โรงเรียนเคยเห็นนั่นนะครับ นี่พูดถึงเมื่อก่อนเนาะ เราล่อเสาขึ้นเสาได้เสร็จขึ้นโครงหลังคาเสร็จ เราถึงจะมาก่อ ก่อฉาบนะครับ คือเผื่อได้ครับคือไม่ร้อน ง่ายๆครับ นี่คือต่างใต้นะประมาณนั้นนะแต่ก็ไม่รู้นะครับทุกวันนี้นะว่ามัน พัฒนาหรือว่าทำเป็นรูปแบบไม่แล้วอะไรแบบไหนก็คือมันไอเรื่องพัฒนามันพัฒนาแน่ครับการก่อสร้างครับผม มันพัฒนาขึ้นแน่ มันก็ต้องมีวิธีที่ว่าเออ ดีว่าวิธีเดิมๆนะพัฒนาวิธีใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเปิดเพื่อเร็วสะดวกแล้วก็ แข็งแรงแข็งแกร่ง คุณภาพดีขึ้น ก็ จะพูดผิดปากประการใดก็ ก็โทษด้วยครับ ลุงเดียก็ไม่จะได้เก่งอะไร แค่เคยแค่ครั้งหนึ่งเคยเรียนระบบก่อสร้างแค่นั้นเองครับ แต่ก็ไม่ได้จบสูงเลยหรอกครับไม่ได้จบดีหรอกครับ เพราะทฤษฎีกับปฏิบัติไม่เหมือนกันครับ ทฤษฎีอ่าทฤษฎีนี่มันใช้ปากกา ปิดลบได้ <laughs> แต่ปฏิบัตินี่ มันต้องใช้ความสามารถ มันต้องใช้การปฏิบัติ จริงก้องจริง ถึงก่อนที่จะปฏิบัติ มันก็ต้องคิดคำนวณแล้ว ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ดีที่สุด ให้ผิดพลาดน้อยที่สุด เพื่อไม่ต้องจะมาแก้ไขทีหลังมันยุ่งยากนี่คือปฏิบัตินะครับ แต่ทฤษฎีไม่มีปัญหาครับ ลิควิดลบป้องเดียวได้ครับ เขียนไหมอ่ะ <laughs> แต่ยอมรับครับจัง มีคุณภาพขยัน งานเดินเร็ว หลายคนช่วยกันทำ แป๊บเดียว แล้วไม่ใช่ขยันแต่ลูกน้องนะครับทาง เจจำปีหรือทางทางแฟนแกก็ขยันครับช่วยลูกน้องทำก็อย่างที่แกพูดกับลุงเดียนะ เราต้องทำให้ลูกน้องเห็นก่อน ถ้าเราทำให้ลูกน้องเห็น ถ้าลูกน้องไม่ทำงั้นครับจะพิจารณาอีกที เราต้องเป็นทุกอย่างแกว่าเพื่อเราจะ สั่งลูกน้องได้ เออนี่ก็โอเคนะเจจำปีแกพูดนะลุงเดียวว่าใช่ครับผมถูกต้อง เราต้องปฏิบัติให้ลูกน้องมาเล่นก่อน <coughs> แต่ถ้าเราไม่เป็นเลย ต้องไปสั่งลูกน้อง ว่าทำแบบนี้แบบนั้นแบบนี้แบบนั้นนะครับ ซึ่งลูกน้องบางทีเขาก็เป็นช่างเนาะ เขาก็ว่าไอ้ได้ ไม่ใช่แบบนี้ เขาทำแบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะเกิดความยุ่งยุ่งยากทีนี้ใช่ไหมครับ แต่ที่มานี่สุดยอดครับคุณภาพ ทำงานดีทำงานเร็ว แล้วก็ได้มาตรฐานกันแล้วครับ ไม่ได้ทำเอาตังค์อย่างเดียวครับทำเอาฝีมือ ทำเอาคุณภาพด้วย นี่ก็เรียกว่า ค่ายงานจริงๆครับ ซึ่งถ้าแบบนี้ก็คืองานไม่ขาดครับผม ไม่ได้ทำเอาแต่ตังค์แล้วไป อาทิตย์เดียวลุงเดียวว่าได้ใช้แน่นอน ห้องน้ำนี่ โอเคครับผมนะ อ่าเช้านี้ก่อนจังจะเข้าทำงานนะครับลุงเดียก็อัปเดตของเมื่อวันตอนเย็น ว่าได้แค่ไหนแค่ไหนแล้วก็เริ่มต้นโดยเช้านี้ก็มาอัปไอจังอาให้ เอฟ ซี ดูอีกทีหนึ่งว่านี่เสร็จจากเมื่อวาน ความคืบหน้าได้ประมาณนี้ แล้วจะดูกับวันนี้ว่าจะคืบหน้าไปถึงไหนเร็วไปถึงไหน อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงให้ด้วยนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม